ตัวอย่างถัดมาตรงนี้บอกว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยเป็นบวกบนช่วง ศูนย์ สอง แล้วก็จะเป็นลบบนช่วง สอง ห้า นะครับ โจทย์ให้อินทิเกรตตรงนี้มาเรียบร้อยเลยดังนั้นความหมายของการอินทิเกรตตรงนี้นะก็แปลว่า ถ้าเราดูพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันจาก ศูนย์ ถึง สอง นะ พื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันจาก ศูนย์ ถึง สอง ตรงนี้จะออกมาเป็น หก หน่วยนะครับ พื้นที่สีส้มตรงนี้จะออกมาเป็น หก หน่วย เป็นค่าที่โจทย์ให้มาสีส้มตรงนี้นะ พื้นที่สีส้มตรงนี้เป็น หก หน่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอินทิเกรตจาก สอง ไป ห้า จะได้เป็นลบแปด ดังนั้นถ้าผมดูส่วนต่อมาตรงนี้นะจาก สอง ไป ห้า เนี่ย ฟังก์ชันของเราจะเป็นลบจะอยู่ใต้แกน x เนาะ และถ้าเราดูพื้นที่ติดประจุตรงนี้จะออกมาเป็นลบแปดไป พื้นที่สีม่วงตรงนี้จะออกมาเป็นอินทิเกรตจาก สอง ถึง ห้า ซึ่งได้เป็นติดประจุเนี่ยจะได้เป็นลบแปดเนาะ ทีนี้ข้อแรกตรงนี้โจทย์ถามมาว่าถ้าเราอินทิเกรตฟังก์ชันจาก ศูนย์ ถึง ห้า เนี่ยจะได้เป็นอะไร เวลาที่เราอินทิเกรตเฉยๆตรงนี้จะหมายถึงเราดูพื้นที่ติดประจุนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเป็น หก บวกด้วยลบแปดจะออกมาเท่ากับ สอง ไปเนาะ ส่วนข้อถัดมาตรงนี้ถ้าเราจะอินทิเกรตค่าสมบูรณ์ของฟังก์ชันนะ สังเกตว่าเวลาที่เราอินทิเกรตค่าสมบูรณ์เนี่ยมันจะออกมาเป็นพื้นที่ไปนะครับ ดังนั้นนี้เราก็จะมองเป็น หก บวกกับพื้นที่ของชิ้นสีม่วงตรงนี้เราก็จะออกมาเป็น แปด ไปนะครับ เราจะมองว่าอันนี้เราเอาค่าสมบูรณ์ของ หก กับค่าสมบูรณ์ของลบแปดเนี่ยมาบวกกันก็ได้ ก็จะได้เป็น หก บวก แปด ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น สิบสี่ ไปเนาะ ส่วนข้อถัดมาตรงนี้เราอยากจะอินทิเกรตฟังก์ชัน สี่ คูณกับค่าสมบูรณ์ของ x จาก สอง ถึง ห้า ตรงนี้เริ่มมาเนี่ยผมก็สามารถดึง สี่ ออกมาได้นะ มันจะเป็น สี่ คูณกับอินทิเกรตของค่าสมบูรณ์ของ f x ตรงนี้จาก สอง ถึง ห้า ไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราอินทิเกรตค่าสมบูรณ์ตรงนี้มันก็จะหมายถึงพื้นที่เฉยๆจะต้องเป็นบวกนะครับ ซึ่งพื้นที่ติดประจุตรงนี้เป็นลบแปด ดังนั้นพื้นที่เฉยๆเนี่ยก็จะกลายเป็น แปด ไป ตรงนี้เราก็เลยจะมี สี่ คูณกับ แปด หรือเราจะมองว่า แปด เนี่ยมาจากค่าสมบูรณ์ของลบแปด ตรงนี้ก็ได้เนาะ สี่คูณแปด ก็จะเป็น สามสิบสอง ไปนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายตรงนี้ผมสามารถกระจายการอินทิเกรตเนี่ยเข้าไปในผลบวกได้นะ ตรงนี้มันจะออกมาเป็นเราอินทิเกรตฟังก์ชันจาก ศูนย์ ถึง ห้า แล้วก็เราอินทิเกรตค่าสมบูรณ์ของ f(x) ตรงนี้จาก ศูนย์ ถึง ห้า ไป ซึ่ง สอง ก้อนนี้เราหาคำตอบมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ จะได้เป็น สอง กับ สิบสี่ เนาะ ดังนั้นข้อสุดท้ายตรงนี้ก็เลยจะได้เป็น สอง บวก สิบสี่ ออกมาเท่ากับ สิบหก ไปนะครับ